ช่วงนี้เนื่องจากเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง คือเดิมเป็นคนที่ใช้สายตาเยอะอยู่แล้ว
อืม
จริงๆแว่นที่เห็นเนี่ยมีทั้งสั้นยาวเอียครบอยู่ในนี้
อ๋อ เหรอ
<laughs> นะครับ เป็น progressive lens นะครับ
แต่ไม่หนัก อ๋อ
เพราะว่าผมแบบสายตาสั้นมาตั้งแต่ป .4 สมัยก่อนดู
อื ม
นี่อันนี้
ทีวีเยอะ
เท่าไหร่คะสั้นเท่าไหร่คะ
ผมสั้น 750
โอ้
เอียง 250 แต่ไม่เท่ากันทั้งสองข้าง
อ่าฮะสองข้างอีก
แล้วก็มียาว100กว่าถึง 200นะครับ
อื ม
แล้วสุดท้ายที่หนักที่สุดคือว่าเมื่อสิ้นเดือนเนี้ยจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะหลายปีมาแล้ว ผมมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของวุ้นในตา
อ๋อ
หรือว่าจอประสาทตาเสื่อม
วุ้นในตามเสื่อม ที่เป็นหยักหญ้าหยักหญ้า
ผมจะมีกุ้งประจำตัวผมอยู่ทางตาขวาอยู่เป็นประจำ
มันเป็นดำๆใช่ป่ะคะ
มันจะเป็นดำๆแล้วมันจะเหมือนกุ้งตัวหนึ่งมันก็ลอยลอยไปลอยมา
อ๋อ เหรอ
แล้วเมื่อสิ้นเดือนมาเนี้ย
อ๋อ
ข้างนี้มันตามมา ข้างนี้มันเหมือนเป็นแมงมุม
อ๋อเป็นหยักไย่เป็นหยักไย่เอออันนี้จะเริ่มไอ้นี่วุ้นในตาวุ้นในตา
เป็นใยๆเป็นใยๆเพราะ ว่านั่งอยู่ อ้าวเฮ้ยมันไม่มีนี่เฮ้ยโอ้ตายแล้ว
โอ้ มันเป็นแบบอย่างนั้นเลยเหรอพี่
มันอยู่ข้างใน
อ๋อ
ข้างนอกไม่มีแมงวันแต่คือบางทีเราไม่รู้ตัวไงเอ๊ะอะไรอ้าวเฮ้ยมันอยู่ข้างในตา
อ๋อ คือมันเป็นแบบว่าเหมือนหยักไย่
ใช่ครับ ผมก็เลยว่าโอเค
อ๋อ
คือเรารู้ไงเพราะว่าแล้วก็อีกสักพักเนี่ย พอกรอกไปกรอกมามันเริ่มมีแสงแวบๆ
อืมนี่เลยนี่เลยเอฟเฟกต์ของจอประสาทตานะคะเนี่ยอันเนี้ย
ผมก็รู้สึกว่าเราศึกษามาเยอะเพราะเราเป็นเรื่องตาเราศึกษามาเฮ้
เออเออ
ยอาการนี้แย่แล้วทำไงดี
อืมอืมอืม
นึกถึงเอเจลขึ้นมาทันที
ค่ะตัวไหนเอ่ย
ผมก็เลยซื้อ C มานะครับ
ซี
เมื่อสิ้นเดือนมาเนี้ย2 วัน 2-3 วันแรกอ่ะผมกินวันละ2ซอง
ค่ะ
ตอน 10 โมงเช้า
อ๋อ
นะครับ
ทีเดียวเลยหรือเปล่าคะ
ทีเดียวสองติดเลยไหมติดเลยติดเลย
ติดเลยครับเปิดมากิน2 ซองเลยครับ
โดส โดบโดบ
นะครับ แล้วก็ พอผ่านไปได้ประมาณแค่ ประมาณสัก ประมาณ 3-4 วัน
ค่ะ
เช้ามีเช้าวันหนึ่งผมตื่นมา ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ
สองข้างเลยเหรอพี่
แมงมุม
แต่
สองข้างเลยเหรอ
ผมกรอกสักพักอ้าวเอาเจอแล้วเอ้ยแต่ทำไมมันจาง
กุ้งหรือแมงมุม
มันจางลงไอ้กุ้งเราจากสีดำมันกลายเป็นสีเทาอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ข้างที่ใยแมงมุมมันก็รู้สึกมันจางๆไป มันรู้สึกผมไม่แน่ใจคือมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในวุ้นในข้างในอ่ะ
อ๋อ
ทำให้ position หรือว่าตำแหน่งเดิมของมันอ่ะเปลี่ยนไป
อื
แล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มมันจางลงจางลง
ม จนเราอาจจะหามันไม่เจอในบางจุดเนี่ยนะ
เริ่มหาไม่ค่อยเจอละ
อ๋อ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยมีความหวังมาก่อนว่ามันจะหาย
อื
เพราะเรารู้ว่าไอ้เรื่องจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยลืมไปซะเถอะ
ม ใช่ใช่ ใช่ใช่ลูกค้ามีปัญหาเยอะ
<laughs> มันไม่มีทางกลับคืนมาได้
ใช่
แต่ซีทำให้ผมมีความหวังว่า
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จางลงไปเยอะพอสมควรทีเดียว
อ๋อแล้วนี่ตอนนี้ก็คือทาน
ตอนนี้ก็ทานเรื่อยๆก็ลดมาเหลือวันละซองวันละซอง
ทานเรื่อยๆค่ะ
ผมคิดว่าประสิทธิภาพมันสุดยอดมากก็คือว่าด้วยเวลาเพียง 3-4 วัน
อือฮะ
มันทำให้เห็นผล ทันทีเลยว่า
อืม
ในตามันเปลี่ยนแปลงไป
อื
แล้วเราก็รู้สึกว่าสบายตาขึ้นเพราะผมใช้คอมพิวเตอร์ตลอด
ม ใช่แล้วความชุ่มชื้นของดวงตาดีขึ้นไหมคะเออ
ใช้คอมพิวเตอร์ตลอด ก็ดีขึ้นครับรู้สึกไม่ค่อยแสบเท่าไหร่
ไม่ค่อยแสบเท่าไหร่อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยว คงกินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็คงจะ ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นมีความหวังว่าจะดีขึ้นกว่านี้
ใช่ เพราะว่าเป็นเยอะมากลูกค้ามาถามลูกค้าก็มาถามเยอะมากเดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะมาก
ผมเป็นเยอะมากเพราะว่า ผมสายตาสั้นแล้วก็จนพอเริ่มอายุขึ้นเลข4เนี่ยมันเริ่มเป็นไงมันเริ่มเป็น
อ๋อ
เรามาตั้งแต่ ซื้อใส่แว่นมาตั้งแต่เด็กเลยอะ
อ๋อ
ใส่แว่นจนรู้สึกบางทีแบบนอนก็ไม่รู้ตัวว่าใส่อยู่เพราะคือมันใส่อยู่จนเป็นอวัยวะในร่างกายทั้งนอนบางทีอาบน้ำยังลืมเลยว่าเราใส่แว่นอยู่เว้ยเฮ้ยถอด
อ๋อ เออแต่ว่ามันจางตอนนี้คือมันัจางมันจางลงโห
ครับ ม นจางลงมันจางลงครับแต่เรายังเห็นอยู่มันวุบๆแต่ว่ามันไม่รบกวนเราเหมือนแต่ก่อน
อืม
คือแต่ก่อนคือทำใจว่าทำใจชินอยู่กับมันไม่เป็นไรมันมากวนเราโอเคโอเค เราก็ต้องแบบบางคนไม่รู้จักผมก็จะเห็นว่าเป็นไรกอกไปกอกไปกอกมาคือบางทีมันรำคาญเราต้องพยายามกอกไปกอกมาแล้วมันจะเหลวมัน ต้องหาแบบจังหวะสักพักมันจะลอยหลบไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีมันกลับมาใหม่ บางคนไม่รู้จักผมก็ว่ามันทำอะไรกอกตาอยู่นั่นกอกไปกอกมาอย่างงี้
อ๋อ อ๋อคือมันขัดขวาง
มันขัดขวางไงเรารำคาญ
แต่เราทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่าเราก็เลยต้องกรอกไปกรอกมาอ๋อ
พยายามให้มันหลบไปแต่มันก็ บางทีก็ไม่ได้มันก็ไม่ยอมหลบไป
เออ อ๋อแต่ตอนนี้คือสถานะคือมันจางลงทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
แต่คราวนี้มันเริ่มจางลง นะครับคิดว่าตำแหน่งจางลงแสดงว่ามันเริ่มเข้าใกล้เราแสดงว่า มันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ตำแหน่งมันเปลี่ยน
อืม
คือตาเราเนี่ยถ้าคุณสังเกตอะไรที่มันอยู่ใกล้ตาเราปุ๊บมันจะเริ่มเบลอและจาง
อืม
นี่ครับแล้วก็เราจะไปเห็นโฟกัส ในส่วนที่ไกลออกไปแสดงว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วแล้วมันเริ่มดีขึ้น
อืม
ต้องขอบคุณซีมากๆ
โอ้โห
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.